ก็คือวันนี้ผมจะไปไหนผมก็ไม่ต้องบอกใครไง
เอ
อ่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ได้
อ เออดีมันดีเออ
มันมีความสุข
อะไรแล้วสุดท้ายเธอจะ
นิกกี้ตอนนี้แผลใจมันสนิทแล้วใช่ไหม
มันก็ดีขึ้นพี่ใช่พี่
อ่า
แต่ยังไม่สนิท
แล้ว
มันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยเศร้าอ่ะ
แต่หัวใจไม่ไม่เริ่มเลยเหรอนิกกี้
ชอบเราไหม
ไม่ยังไม่มีพี่
ไม่เริ่มเลยทำไมอ่ะ
เออ อยากไม่รู้อะ
อยากมีไหม
มันไม่อยากมีพี่
อืม
พูดจริงมันไม่อยากมีอ่ะ
รีวิวชีวิตโสดหน่อย
มันก็อยู่ตัวคนเดียวมันก็โอโอเคอะพี่เออมันไม่ต้องแบบว่า
อ่า
ให้ใครมาแบบกังวลอะไรกับเราไง
อ่าสนุกกว่าไหม
มันก็มันคนละแบบพี่ความสุขมันคนละแบบอ่าเป็นไงตอบ
อ่า
safe ไหมตอบ safe ไหม
สุขสุขแบบโสดเป็นยังไง
อันนี้อันนี้ถ้าเวลาอยู่คนเดียว
ตอบ safe ตอบ
นิกกี้
safe
อยู่คนเดียวความสุขมันเป็นยังไง
มันสุกยังไงมันสุกยังไง
มันสุขก็คือวันนี้ผมจะไปไหนผมก็ไม่ต้องบอกใครไง
เออจ้ะ
อ่าใช่ไหมพี่ ผมจะกลับบ้านกี่โมงผมก็ไม่ต้องบอกใครผมจะทำอะไรก็ไม่มีใครมาคอยแบบกังวลชีวิตผมอะไรเงี้ย
ตอบก่อนไม่อยากผูกพันเหรอ
มันไม่ได้อยากวนพี่มันเพิ่งโสดมาหกเดือนเองพี่
โอ้แต่หกเดือนก็ถือว่านานแล้วนะนิกกี้
หกหกเดือนแค่เจ็ดเดือนแล้วนะ
เออก็ถือว่านานแล้วนะ
ใช่พี่ แล้วมันไม่อยากมีแฟนอะ
อ่ะแต่คนรอบข้างเรามีหมดนะทั้งแจ็คทั้งอาไทยเขาก็หวานฉ่ำนะ
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายเธอจะไม่มีแฟนเหรอ
ใช่พี่แจ็คเขาก็มีเขาก็น่ารักไงครูแจ็คไทยเขาก็น่ารักไงเออ
เออ เรา
อยู่คนเดียวมันก็มีความสุขพี่เคยอยู่คนเดียวปะล่ะ
อยู่ทุกวันเนี่ย
แต่ถ้าอยู่ได้
ยังไม่มีเกิด
ไม่ใช่
เกิดมายังไม่มีใคร
ไม่ใช่
ตอนนี้อยู่คนเดียวหมด
อยากจะบอกถ้าอยู่คนเดียวแล้วอยู่ได้
เออดีมันดีเออ
มันมีความสุข
อะไรแล้วสุดท้ายเธอจะอยู่คนเดียวตลอดไปไหม
ตลอดไปมันไม่รู้ไงพี่ถ้าเกิดวันหนึ่งอะจะพลัดจะผลูมันก็ไม่แน่ไง
เออ อ่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้มันอยู่คนเดียวมันก็โอเคอะพี่มันก็สบายใจอะ
แล้วมี
มันสนิทแล้วใช่ไหมนิกกี้ตอนนี้แผลใจมันสนิทแล้วใช่ไหม
มันก็ดีขึ้นพี่ใช่พี่
อ่า
แต่ยังไม่สนิท
แล้ว
มันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยเศร้าอ่ะ
อืมแล้วมีสาวๆมาขายขนมจีบเราบ้างไหมเรา
อืม ไม่มีใครจะมาขายขนมจีบผมอะ
เราฮอตนะ
ไม่ฮอตอุ้ยน้ำลายไหลเลย
โอ้
ไม่ฮอตไม่ฮอตไม่ฮอต
ได้จริงเหรอไม่มีเลยเหรอ คนอยากจะเข้าหานิกกี้เต็ม
ไม่มีคนคนก็กลัวผม
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
เออเราไปทำอะไรเขาถึงกลัว
เอาก็ดูข่าวผมแต่ละพี่ search Google ชื่อผมอะมีข่าวดีๆปะล่ะ
นิกกี้และฉัดปุ๊บ
เอาลอง search ดินิกกี้ณฉัตรอะ
กด กด enter ปุ๊บถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่เปิดใจ
ใช่ชีพอ่ะพี่อะไรนะ
เปิดเปิดใจแม่ตอนนี้เปิดใจกับความรัก
เปิดใจคืออะไรพี่
หมายถึงว่ายังเปิดให้ความรักเข้ามา
เปิดความรักอะแบบเออ
ก็พร้อมคุยอะไรแบบ
โอ้ไม่มันมันยังมันยังไม่อยากมีแฟนเลยพี่พูดจริงพูดจริงเออมันยังไม่อยาก
อ๋อ
ยังไม่อยากมีแฟนเลยจริงๆ
มีแฟนเลยอะ พูดจริง
อ่า
มันก็อยากอยู่อยากอยู่คนเดียวอะเอออยู่คนเดียวมันก็โอเคอะ
สด สดก่อนสดก่อน
ใช่ใช่ครับพี่
เออ
แล้วเวลาเหงาทำไมนิกกี้อยู่คนเดียวอ่ะ
ครับพี่
เวลาอยู่คนเดียวเวลาเหงาทำไง
วิธีวิธีคลายเหงามันเยอะนะ
อาทิเช่นรีวิวรีวิว
วิธี วิธีคลายเหงาอะ
วิธีคลายเหงาเพื่อเป็นความสุขให้กับตัวเองอาทิเช่น
มันเยอะ เอาเจ้าเจ้าตอนกี่โมงล่ะ
อาทิเช่นวิธีความเหงา
มือไม่ต้อง มือไม่ต้องเอางี้วิธีคลายเหงามันงี้
เออยังไงเอออย่างนี้อ๋อเอาผายมือ
วิธีคลายเหงามันงี้
อ่ะยังไงบ้างวิธีเหงา
เพื่อนผมเยอะ
อ่า
อ่าผมมีเพื่อนเยอะไง
อ่า
เพื่อนผมก็ผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเดี๋ยวพี่แจ็คแฟนฉันเขาไปญี่ปุ่นเขาไป
อ่า
ถ่ายหนังเนี่ยพี่เดี๋ยวผมก็จะบินไปหาเขาเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยไปเที่ยวกับเขาอะไรเงี้ยพี่วิธีคลายเหงาก็เนี่ยมีเจอพ่งเจอเพื่อนเจออะไรเงี้ยพี่เยอะ
ที่เราต้องฉุกคิดเวลาจะทำคอนเทนต์อะไรไหมแบบทุกเรื่องนะเออ
หรือว่าหรือว่านิกกี้เวลาทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยมันกลัวพลาดพิง
อ๋อ เราระวังเรื่องผู้หญิงอย่างเดียวอะของผม
เรื่องอะไรนะ
เรื่องผู้หญิง
แต่เธอก็มีกระแสเรื่องผู้หญิงตลอดนะเวลาเธอทำคอนเทนต์น่ะ
ก็มีแต่โดนด่าเรื่องผู้หญิงนี่แหละผมอะใช่พี่เออเคยเซ็งเหมือนกันนะ search Google ชื่อตัวเองอะ ไม่มีข่าวดีเลย
มันมีมันมีข่าวมานิกกี้เข้าวัดถวายสังฆทาน
เออใช่
ไม่มีเลย
ประธานกฐิน
ไม่มีเลย
ลองไปมูกับพี่มดดำดู
อาหารหมาเนี่ยผมบริจาคเยอะมากนะไม่เคยมีข่าวเลยไม่เคยเลย
เราไม่ลงเราไม่ เราไม่ลงหรือเปล่า
เราต้องปรับบุคลิกเราไหมเดี๋ยวต้อง
เอาเหรอ
เราอยากอ่ะถ้าเราถ้าเราอยากมีข่าวดีเราอยากมีข่าวอยากให้แบบว่าคนใน
ปรับปรับบุคลิก
Google จำเราเป็นในภาพถ้าเราพาดหัว
จำในรูปแบบไหน
ภาพจำเป็นยังไง
ได้
อบอุ่น
เออ
เป็นไมโครเวฟอะ
นิกกี้ณฉัตรหนุ่มอบอุ่น
ไม่เจ้าชู้
เออ
ละมุนรักแฟนอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟนี่
เออ
แล้วต้องปรับต้องทำยังไงแบบต้องเป็นแบบไหนเออไมโคร
เออต้องต้องปรับต้องปรับตัวให้เป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟไหม
มันทันไหมล่ะพี่
เออท่าน
ทาน
นั้น
เหรอ
คนเรามีโอกาส
ทาน
อ่า
ใหม่เสมอ
เดี๋ยว
ตั้งแต่วินาทีนี้
สัมภาษณ์ครั้งหน้าเดี๋ยวอบอุ่นเลย
เออ
สัมภาษณ์กลางแจ้ง
เดี๋ยวพูด
ร้อนเลย เออ อ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยสะใจนะเนี่ยสะใจนะเนี่ย สะใจนะสะใจนะ
อ่ะอย่างเวลาทำ YouTube อย่างเงี้ยพอเดี๋ยวนี้พอสาวๆมาเราจะต้องยังไงบ้างหรือว่ามันมีความเกรงมะ
ครับพี่
มันมันความเป็นตัวเองน้อยลงมะอะไรอย่างเงี้ย
มันโอ้โหถ้าจริงๆก็เบากว่าสมัยก่อนเยอะนะพี่สมัยก่อนอะเราแรงกว่านี้เยอะ
อืม
สมัยก่อนอะไรเงี้ยพี่จนเราแบบว่าโอเคเราก็พอไปดูตัวเองอะก็แรงสมควรโดนด่าจริงๆอะแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าพูดตามตรงอะเราก็ทำเอาแบบทำ feel อะตอนนั้นอะ
อืม
พอทำมันก็ดูแรงจริงๆอะก็เขาด่ามันก็ไม่แปลกอะแต่ว่าตอนนี้พยายามลดแล้วพี่
จริงๆละ เออเราปรับยังไงเราใช้วิธีแบบปรับทัศนคติหรือว่าลดพฤติกรรมลงยังไงอะไร
มันก็ต้องลดคือถ้าเกิดแบบ ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าไม่โดนตัวได้ก็จะไม่โดนตัวพี่ใช่พี่
คำพูดเราอะไรคิดมากขึ้น
คิดมากขึ้นใช่ใช่ใช่คิดคิดมากขึ้นคิดมากขึ้น
เออ เออวางสักวะสักเออ
อ่าก่อนก่อนพูดคิดก่อน
เออ
เราต้องลดความทะเลนลงไหมความทะเลนต้องลดลง
ก่อนพูดคิดก่อน
เออ
หน่อยไหม
อะไร
ความทะเลนต้องลดลงหน่อยไหม
ความทะเลนความทะเลน
อ๋อเขาเขาเขาบอกว่าเบากว่าสมัยก่อนเยอะนะพี่เมื่อก่อนมันมันกว่านี้
อ่ะแล้วความเป็นตัวเองอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นตัวเองอยู่พี่แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเหมือนสมัยก่อนไง
อ่า
เมื่อก่อนวัยรุ่นนะใช่ใช่ครับโตขึ้นนิดนึงครับ
อ่าวายาวายโตขึ้น
ว่าไงคะกับเวอร์ชันนี้
จริงๆก็อืมมันก็ยากนะพี่เพราะว่าบางทีพอเราแบบว่าทำทำเบาอะไรเงี้ยก็จะมีบางกลุ่มที่ชอบแบบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าไม่ดูละ เบาไม่เหมือนสมัยก่อนเลยอะไรเงี้ยพอทำแรงไปก็มันก็มันหาตรงกลางมันก็ยากๆอ่ะ
คนมาชมเราไหมคะว่าเอ้ยเราดูเปลี่ยนไปปรับ
ยังเลย
<laughs>
คอมเมนต์มีจะด่าทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกวันนี้ก็ยังด่าหรอเออ
ใช่พี่ ด่าเยอะแต่ว่าผมก็โอเคอะ
อ่าไม่ท้อนะ
ก็ไม่เป็นไรก็โอเคอย่างน้อยเขาก็พิมพ์ชื่อเราอะ
มีมือละ
ใช่พี่ใช่ใช่
มือเป็นอะไร
ถูมือแล้วถูมือแล้ว
อ๋อใช่พี่
ไม่เราบีบมือน้องไงเออ
เกิดอะไรขึ้นนิกกี้
ไม่ไม่เขาด่าดีกว่าเงียบนะ
อ่า
อ้าวสมมติคลิปผมอะคนด่าคอมเมนต์อย่างน้อยมันยังเยอะมันยังเท่นะแต่ถ้าเกิดคนไม่พูดถึงเลยอาจจะน้อยกว่านี้
เออ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเราเรารับได้หมดเลยเหรอในที่คอมเมนต์
รับได้พี่รับได้ใช่พี่
ชอบให้คนด่าหรือเปล่า
นั่นก็แหมเธอมา
ช็อต feel ครับ
นานๆมาทีแต่เธอแรงมาก ไม่พูดเลย
ไม่หมายถึงว่าเรารับมือได้แล้วอะไร
รับมือได้แล้ว
สัมภาษณ์มาเก้านาทีไม่พูดเลย
อ่า
พูดคำแรกชอบเป็นคนด่าหรือเปล่า
ได้ภาพเลยได้ภาพเลย
ไม่ไม่พี่มันก็ไม่มีใครชอบเป็นคนด่าหรอกแต่มันชินแล้วพี่ผมชินแล้วไง
เออ อืม
อืมชินแล้วพี่ก็ดีกว่าไปด่าคนอื่นนะมาด่าผมดีกว่า
จ้ะ
เออจริง
จ้ะรับได้นิกกี้รับจบ
ใช่ใช่ แล้วจบเออถ้าจะด่าใครก็มาด่าด่าผม
เออ เออ
อ่า
หรือข่าวใครไม่ดีปุ๊บคอมเมนต์ด่าผมก็ได้ชื่อนิกกี้ก็ได้
อ่า
ไม่ฟ้องด้วย
ไม่ฟ้องด้วยไม่ฟ้องด้วย
เออ
ไม่ฟ้องเพราะไม่มีเงินค่าทนายต้องไปจ้างทนาย